สบายดีทุกคนสะแพรสิพามาเบิ่งหมักม่วงพุ่นน่ะหมักม่วงเอ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเห็นหมักม่วงยังดกเอาแท้ดกแท้ดกว่าพุ โอ้โห พระเจ้าจอดโอ้โห พุ่นน่ะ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  พูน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  โอ้พูนแน่พู พูน ดกแท้ดกว่าเอ้ยกกตำๆหนึ่งแหม เนี่ยจะน้อยสิห้าสะแพขี้โมผู้ดีบับ พากันมาจอดรถนี่ โอ้ โอ้ ตอนสอนเบิ่งพุ่นนะเบิ่งผู้ เคยเห็นแต่ในรูปภาพเฟซบุ๊กเด้อพุ่นนะเสือพอมาเห็นตัวจริงเบิ่งพุ่นนะ อุ้ยตอนสอนนี่จะแม่นมักม่วงยังอันนี้ เพ่เพ่เพ่ กล้าจับของเขาดอกยานของเขาหล่นจนเขาสิหาย ผู้ หน่วยใหญ่หน่วยเต้พุ่นนะ ผู้ พุ่นนะ ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำเนียงเด้อบ๊ายบายเด้อขอให้เจ้า ห่วยเฮ้ยมาเห่าเห่ามาเห่าเฮ้ยมาเห่าคือสิห่วง คือสิห่วงขนาดเธอเอ้ย คือสิห่วงมักม่วงขนาดได้เบิ่งผู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนดอกพี่น้องเอ้ยมาเห่าเนาะสำนีแหละต้องขอโทษขออภัยเด้อที่สะแพบ่ให้เห็นหน้าเนาะ เนื่องจากบ่ได้กลับกล่อง สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะให้เบิ่งแต่มักม่วงนี่แหละ สวัสดีนะคะ น้อง ยี่สิบแปดปี นี่นะคะ แจ่วมะม่วงพริกน้ำปลาหวาน นี่มะม่วงกับมะม่วง
ขโมยมา
มะมะม่วงขโมย
มะม่วงขโมยมา
ถูกต้องค่ะทุกคนมะม่วงขโมยมา นี่เนาะ แจ่วนะคะ นี่ก็เจ๊ใหญ่ของเรานะคะ ไปขอซื้อกับร้าน ที่เขาขายไก่ย่างนะคะ ทุกคนนะคะ ไก่ย่างส้มตำและทีนี้บังเอิญว่าเจ๊ใหญ่ของเราลงไปซื้อนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือพี่นกนั่นเองนะคะ เขา อ่านี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะ พอดีว่าเจ๊ใหญ่ของเราเนาะนั่นคือพี่นกนั่นเองนะคะ ทุกคนลงไปซื้อเนาะ ไปขอซื้อน้ำจิ้มมะม่วงแล้ววะแต่พอดีเจ้าของร้านก็เลยบอกว่า เอาไปเลยค่ะ ให้ฟรีค่ะ เจ๊ใหญ่ของเรานะคะ เนี่ย ก็ได้มานะคะ ถ้าคนสวยลงไปทุกคนต้องได้ของแถมมานำเนาะเนี่ย กินเลยจ้ายั่วๆจ้า เนี่ย อืม ยั่วๆเลย มะม่วงก็ลักลักเอาของเขามา อืม